มันสิมีอ่าโลตัสครับ เลยโลตัสอีกเขตได้
เลยเลยโลตัสบ้านหนองกรุงบอก
เยื้องๆกับโลตัส
เลยโลตัสบ้านหนองกรุงจะมีซอยเข้ามานะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามโลตัสครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามโลตัสเอ็กเพรส นี่แม่อยู่วัดนี่วัดสว่างสุทธาราม บ้านศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น คือฝนจิตตก ลงตัวแม่ของ บรรยากาศเมื่อนี้ ร่มรื่นร่มรื่น ด้วยพัน สวัสดีแม่แต่นาจะรวยครับคุณย่าระเบียบซี แม่สมพรครับสบายดีบอนนสบายดีครับแม่มืออื่นอยู่ท่าบอนหนองค่ายเด้อมีพ่อสมจิตบ่อทองแล้วก็ซ้อแอนอรดีพร้อม นะครับแม่ไปให้กำลังใจหลายๆมืออื่นครับ พี่น้องทั้งฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ แดดฮ้อนฮ้อน แต่ก็ คอนวอยบว่า ทุกๆสถานการณ์บอสิเป็นแดด ฮ้อนหนาวฝนตกนะครับทุกอย่าง สู่อย่างเดียวคอนวอยใจเกินร้อย วันที่ยี่สิบสี่เจอกันครับ แม่สมพรสวัสดีแม่อรยาแม่วราพรยี่สิบแปดเจอกันเบานน นะครับเจ้าหรือเจ้าเจอคอยเนาะเนาะ โอเคจ้าสวัสดีแม่ทิพรครับน้องนนท์เมื่อ เมื่ออื่นอยู่วัด อยู่ท่าจ้าพระพระธาตุยังแม่พระพระธาตุล่าน้องบอก เป็นงานนี่ยังแม่เก็บบัตรบอบอกพี่น้องเขาเนี่ยพี่น้องเขาจึงสิได้ไปถานะครับแต่ว่า งานฟรีหรือบ่ฟรีพี่น้องเขาก็หลายอยู่หลายอยู่แล้วนะสำหรับ ใจเกินร้อยเมเฮียงยิงมืออื่นมีซอไปพร้อมเนี่ยโอ้ย บ่ต้องห่วงครับแน่นวัดเปียมีพอสมจิตพร้อม